อาจารย์มันมีอีกงานหนึ่งที่เมื่อกี้อาจารย์ค้างอยู่คือพบว่ามันปราบโควิดได้ตาม
ครับ
simulation คอมพิวเตอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อีกตัวหนึ่งคืออาจารย์บอกว่ามันมีคุณสมบัติบางประการที่ทำให้บรรดาคนที่แบบเฮ้ยฉันไม่อยากแก่เร็วฉันไม่อยากจะ โรยราเร็วเนี่ย อันนี้เป็นข่าวดีใช่ไหม
เป็นข่าวดีครับ
ที่อาจารย์พบมาคือ
คือ ถ้าเราพูดกันจริงๆเนี่ย เราแก่เรา aging
ครับ
เราก็พยายามอยากจะให้เราหนุ่มหรือแก่ช้า
ครับชะลอมันให้นานที่สุด
นักชีววิทยานักชีวเคมีก็พยายามหากลไกว่าอะไรที่ทำให้แก่
ครับ
เราก็ไปเจอกลไกแล้วเราก็พบว่ามันมีเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่งที่จะไปชะลอความแก่ได้
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็พบว่าเซซามินเนี่ยไปกระตุ้นเอนไซม์ตัวนั้น
อาจารย์ทดลองมาแล้ว
เรียบร้อยครับ
ใน
อาจารย์
ใน
simulation
ค่ะ
เซลล์สมอง
อืม
ในเซลล์สมองเลยฮะ
อ๋อที่อาจารย์พบคือ
ในเซลล์สมองเราพบว่าเซลล์สมองที่รับเอา น้ำ
ครับ
ตาลสะสมเยอะๆเนี่ยเซลล์สมองมันจะอักเสบแล้วมันจะตาย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วแต่ปรากฏว่าตัวนี้เนี่ยมันไปเพิ่มปริมาณของสิ่งที่เราเรียกว่า SIRT1 เนี่ยหรือเอนไซม์ตัวนี้มันเพิ่มขึ้นทำให้มันกลับมาดีขึ้น
ครับ ผลก็คือพอเอนไซม์ตัวนี้เยอะเพิ่มเนี่ยมันส่งผลคือ
อืม
ส่งผลคือเซลล์มันมีการอักเสบน้อยลงตายน้อยลงแล้วก็ทำให้แบบ
อืม
aging เนี่ยชะลอลง
คือแก่ช้าลง
ช้าลง
ใช่ไหม
วิทยาศาสตร์เขาทำแล้วนะเขาเอาหนอนที่ชื่อว่า C. elegans มาปรากฏว่าจาก7วันนะฮะพอเขาไปจัดการเพิ่มปริมาณเอนไซม์ตัวนี้มันกลายเป็น14วัน
ครับ โอ
อืม
จ้ริงๆจริงๆนะจริงๆมีผลงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์เลย
ยืดอายุมันได้ โอ้
ครับผม
โอ้นี่มี
แล้วเราก็พบว่าเซซามินเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อ อ๋อ
ที่สามารถไปกระตุ้นได้เหมือนกัน
ค่ะ
ต้องทำ
อืม
อาจารย์คะ
ต่อครับ
ครับ
อาจารย์คะในเชิงทางเอฟเฟกต์กับบางคนบางโรคหรือบางท่านบางกลุ่มนี้มีผลไหมคะเซซามีนหรืองาดำเนี่ยค่ะที่รับประทานไม่ได้อะค่ะ
ผมทำวิจัยมาทำพัฒนาผลิตภัณฑ์มา8ปี 9 ปี
8 ปี 9ปี
มีไม่เกิน5ราย ที่แพ้งา
อ๋อ แพ้งาก็คืออาจจะ
แพ้
อืม
แพ้ธัญพืชแพ้ถั่วอะไรของ
น้อยมากเลย
อ๋อ
เขาเองใช่ไหมคะ
คือน้อยมากก็มันมีบางคน
อ่ะคือแพ้ของตัวเขาเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็น
ครับ
allergy ที่เขาแพ้งา
ครับ
เราก็ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปหาอย่างอื่นทาน
จะเจอไม่บ่อยอีกอันหนึ่งอาจารย์เร็วขึ้นมันสะสมในตับในไตไหมกินนานๆเฮ้ยไตเรามีปัญหาหรือเปล่าตับเราเป็นไง
เนาะ โอ้ pharmacokinetic อันนี้ทำหมดเรียบร้อยมัน half-life ไม่เกิน7ชั่วโมงมัน
อืม
ขับออกหมด 100% นี้เขาทำวิจัยหมดเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันแสดงว่าถ้ากินนานๆนี่ไม่
ไม่มี มันไปปกป้องตับกับไตด้วยฮะ
เหรอ
ครับเป็น renoprotective effect เป็น hepatoprotective effect แล้วก็ขออนุญาตเพิ่มเติมนิดนึงคือตอนนี้ผมทำในสัตว์ทดลอง
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
ที่เป็นมะเร็งตับแล้วตอนนี้มันดูเหมือนจะป้องกันมะเร็งตับได้
อืม
โอ้
จริงฮะเจเดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง
สงสัยคราวหน้าต้องมีภาคสอง เพราะว่าเรื่องงานวิจัย
ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทำการทดลอง
อันนี้คือเรื่องของงานวิจัยที่สำคัญคือคุณผู้ชมนี่คือของไทยนะครับคนไทยคิดเองถ้าฝรั่งคิดแล้วคงยุ่งหน่อย
งานวิจัย วัตถุดิบจากไทยหมด 100%
วัตถุดิบก็เป็นของคนไทยด้วยนะครับมีโอกาสเราต้องมาคุยกันอีกเพราะว่าประเทศไทยเราเก่งด้านการเกษตรเราก็ต้องใช้อย่างนี้ครับงานวิจัยเกษตรไปสู้เขา
ใช่ครับ
อเมริกาเก่งซอฟต์แวร์ใช่ไหมเขาขายโลกเราเก่งด้านนี้ก็ต้องไปสู้เขาเอาเงินเข้าประเทศช่วยคนไทยเราขอบพระคุณนะครับสองท่านนะครับมาร่วม
ค่ะ
ครับ
รายการนะฮะ
ค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณครับ